พุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องภาวะผู้นำมาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมี เป็นข้อคิดสกิดใจงดเว้นจากการทำความชั่ว มุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ ภาวะผู้นำมีคาถาพุทธภาษิตแห่งหนึ่งแสดงความไว้ว่า เมื่อฝูงโคว่ายข้ามน้ำ ถ้าโคจากฝูงไปคด โคหมดทั้งฝูงนั้นก็ไปคดตามกัน เพราะมีผู้นำที่ไปคดฉันใด ในหมู่มนุษย์ก็ฉันนั้น บุคคลผู้ใดได้รับสมบัติให้เป็นใหญ่ หากบุคคลผู้นั้นประพฤติไม่เป็นธรรม หมู่ประชาชนนอกนั้นก็จะประพฤติซ้ำเสียหายแว่นแขวนทั้งหมด ก็จะยากเห็นหากผู้ปกครองเป็นผู้ไร้ธรรม เมื่อขุงฝูงโคว่ายข้ามน้ำ ถ้าโคจากฝูงไปตรง โคหมดทั้งฝูงนั้นก็ไปตรงตามกัน เพราะมีผู้นำที่ไปตรงฉันใด ในหมู่มนุษย์ ก็ฉันนั้น บุคคลผู้ใดได้รับสมบัติให้เป็นใหญ่ หากบุคคลผู้นั้นประพฤติชอบธรรม หมู่ประชาชนนอกนั้นก็จะพลอยดำเนินตามทั้งแว่นแคว้นก็จะอยู่เป็นสุข หากผู้ปกครองตั้งอยู่ในธรรม พุทธพจน์นี้แสดงให้เห็นความสำคัญของผู้นำต่อความอยู่รอดสวัสดิภาพและสันติสุขของสังคมและประเทศชาติทั้งหมด ในที่นี้ท่านเขาให้พูดเรื่องภาวะผู้นำก็มาดูกันว่าภาวะผู้นำเป็นอย่างไร จะมีขึ้นได้และจะสำเร็จผลอย่างไร ผู้นำมีความหมายอย่างไร ภาวะผู้นำนั้นพูดด้วยภาษาชาวบ้านแปลง่ายๆก็คือความเป็นผู้นำนั่นเอง คนเรานั้นมาอยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นชุมชนเป็นสังคม แต่ที่เราพูดว่าอยู่รวมกันนั้นความจริงถ้าดูลึกลงไปจะเห็นว่าตัวคนรวมกันจริงแต่มักจะรวมกันแค่เพียงภายนอก ส่วนข้างในนั้นค่อนข้างจะกระจัดกระจาย ที่ว่ากระจัดกระจายก็คือ มีความแตกต่างกันหลายอย่างหลายประการ ต่างจิตต่างใจต่างความรู้สึกต่างความนึกคิดต่างความต้องการต่างความรู้ความสามารถต่างระดับของการพัฒนาเป็นต้น เมื่อมีความแตกต่างและกระจัดกระจายกันอย่างนี้ก็มีปัญหาว่าทำอย่างไรจะให้คนทั้งหลายมาประสานกัน ทำการทำงานต่างๆไปด้วยกันได้ และพากันไปด้วยดีให้ผ่านพ้นอันตรายอุปสรรค ข้อขัดข้องทั้งหลาย ดำเนินไปจนบรรลุถึงประโยชน์สุข หรือความสำเร็จที่เป็นจุดหมาย ที่ว่านี้ก็หมายความว่า เราต้องการเครื่องมือหรือสื่อที่จะมาช่วยประสานให้คนทั้งหลายรวมกันหรือร่วมกัน ทั้งรวมกันอยู่และร่วมกันทำ เพื่อจะให้อยู่ด้วยกันด้วยดี และทำการด้วยกันได้ผลบรรลุจุดหมายประสบความสำเร็จ เมื่อพูดอย่างนี้ก็มีคำตอบง่ายๆว่า เราต้องการผู้นำนั่นเอง และเมื่อพูดตามสภาพของสังคมมนุษย์อย่างนี้ ก็จะได้ความหมายของผู้นำว่าคือบุคคลที่จะประสานช่วยให้คนทั้งหลายรวมกัน โดยที่ว่าจะเป็นการอยู่รวมกันก็ตาม หรือทำการร่วมกันก็ตาม ให้พากันไปด้วยดีสู่จุดหมายที่ดีงาม ที่ว่าพากันไปก็ให้พากันไปด้วยดีนั้นหมายความว่า ไปโดยสวัสดีหรือโดยสวัสดิภาพ ผ่านพ้นภัยอันตรายอย่างเรียบร้อยและเป็นสุขเป็นต้น แล้วก็บรรลุถึงจุดหมายที่ดีงามซึ่งข้อเติมอีกหน่อย ว่าโดยถูกต้องตามธรรม ข้อหลังบางทีเราอาจจะมองข้าม เราอาจจะนึกแต่เพียงว่าให้บรรลุจุดหมายที่ต้องการก็แล้วกัน จุดหมายนั้นถ้าไม่ดีงามและไม่เป็นไปโดยถูกต้องตามธรรม ก็จะไม่ใช่ประโยชน์สุขที่แท้จริง ซึ่งมั่นคงยั่งยืน แม้ว่าจุดหมายนั้นตามปกติเราย่อมต้องการสิ่งที่เป็นประโยชน์สุข แต่ประโยชน์สุขที่แท้จริงคือสิ่งที่เป็นธรรม หมายความว่าเป็นความจริงความแท้ความถูกต้องและได้มาโดยธรรม เหมือนอย่างว่าถ้าเป็นผู้นำคือหัวหน้าโจร นำหมู่โจรไปปล้นสำเร็จได้สิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์มา อย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องตามธรรม เพราะไม่เป็นผลดีแก่ชีวิตแก่สังคมและแก่โลก ถ้าพาพวกไปทำสิ่งที่เป็นอบายมุขได้สำเร็จ พวกที่ไปด้วยกันทั้งหมดอาจจะสนุกสนานบันเทิงใจ และคนอื่นก็ดูเหมือนจะไม่เดือดร้อนอะไร แต่ไม่เป็นผลดีแก่ชีวิตของตัวเองเลย ก็ไม่เป็นภาวะผู้นำที่กำลังพูดถึงนี้ เพราะฉะนั้นจะต้องถูกต้องตามธรรมด้วย โดยในยะในยะนี้ ภาวะผู้นำก็คือคุณสมบัติเช่นสติปัญญาความดีงามความรู้ความสามารถของบุคคล ที่ชักนำให้คนทั้งหลายมาประสานกันและพากันไปสู่จุดหมายที่ดีงามดังที่กล่าวข้างต้นนั้น เมื่อพูดถึงผู้นำอย่างนี้ จะเห็นว่ามีองค์ประกอบหลายอย่างในความเป็นผู้นำ หมายความว่าคุณสมบัติของผู้นำมีหลายอย่างหลายด้าน แยกไปตามสิ่งที่ผู้นำจะต้องเกี่ยวข้อง คือผู้นำจะต้องมีความสามารถในการที่จะไปเกี่ยวข้องหรือปฏิบัติ ต่อสิ่งเหล่านั้น ทุกอย่างให้ถูกต้องและได้ผลดี องค์ประกอบเหล่านั้นคือ หนึ่ง ตัวผู้นำ จะต้องมีคุณสมบัติภายในของตนเอง เป็นจุดเริ่มและเป็นแกนกลางไว้ สอง ผู้ตามโยงด้วยคุณสมบัติที่สัมพันธ์กับผู้ตาม หรือเราอาจจะไม่เรียกว่าผู้ตาม ในพุทธศาสนาก็ไม่ได้นิยมใช้คำว่าผู้ตาม เราอาจจะใช้คำว่าผู้ร่วมไปด้วย สาม จุดหมาย โยงด้วยคุณสมบัติที่สัมพันธ์กับจุดหมาย เช่นจะต้องมีความชัดเจนเข้าใจท่องแท้และแน่วแน่ในจุดหมายเป็นต้น สี่ หลักการและวิธีการ โยงด้วยคุณสมบัติที่สัมพันธ์กับหลักการและวิธีการที่จะทำให้สำเร็จ ผลบรรลุจุดหมาย ห้า สิ่งที่จะทำโยงด้วยคุณสมบัติที่สัมพันธ์กับสิ่งที่จะทำ หก สถานการณ์โยงด้วยคุณสมบัติที่สัมพันธ์กับสภาพแวดล้อม หรือสิ่งที่จะประสบ ซึ่งอยู่ภายนอกว่าทำอย่างไรจะผ่านไปได้ด้วยดีในท่ามกลางสังคมสิ่งแวดล้อมและสิ่งที่ประสบ เช่นปัญหาเป็นต้น นี่คือองค์ประกอบต่างๆที่เกี่ยวข้องสำหรับผู้นำที่จะต้องพัฒนาตนเองให้มีคุณสมบัติ ที่จะทำให้เป็นผู้พร้อมที่จะปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านั้นได้อย่างถูกต้องบังเกิดผลดี ในเวลาที่จำกัดนี้อาตมาภาพคงไม่สามารถพูดได้ครบทุกอย่าง แต่ข้อสำคัญจะเห็นได้ว่า เมื่อเป็นผู้นำก็มีผู้ร่วมไปด้วย หรือว่าเพราะมีผู้ร่วมไปด้วยจึงเป็นผู้นำได้ ฉะนั้นคุณสมบัติที่สำคัญมากก็คือคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวผู้นำเองกับผู้ที่ร่วมไปด้วยนั้น ซึ่งต้องถือเป็นหลักใหญ่ เราอาจจะพูดเน้นที่ข้อนี้ ส่วนคุณสมบัติข้ออื่นจะพูดประกอบไปก็ได้ ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สร้างละพัตเตปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดี หมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความร่มเย็นงอกงามไพบูลย์ในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านเทอญ ขอเจริญพร